ซื้อก่อนเศร้ากับเจ้า ORA Good Cat รถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทางค่าย Great Wall Motor ที่ในวันนี้ก็ได้มีการปรับราคาลงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เป็นครั้งที่ สอง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีการปรับลงไปแล้วถึง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าร้อย บาท การปรับรอบที่ สอง ในครั้งนี้ก็มาจากนโยบายของรัฐนั่นแหละครับ ที่มีการปรับภาษีสรรพสามิตในเรทใหม่จาก แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้การปรับรอบ สอง นั้น ราคาก็จะถูกลงไปจากรอบหนึ่งอีกถึง เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะครับ โดยเจ้า ORA Good Cat ตัวนี้นะครับที่มีการปรับราคาใหม่ก็จะมีไม้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นย่อย โดยรุ่นล่างสุดนะครับจะเป็นรุ่น Tech ขับได้ไกล สี่ร้อย กิโลเมตร ราคาตอนเปิดตัวครั้งแรกเลยนะครับอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้รับส่วนลดครั้งแรกนะครับก็จะเหลือลงมาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท และครั้งที่ สอง รอบล่าสุดนะครับปรับลงมาอีกเหลือเพียง เจ็ดแสนหกหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองและรุ่นกลางนะครับเป็นรุ่น Pro ขับได้ไกล สี่ร้อย กิโลเมตร ราคาตอนเปิดตัวครั้งแรกเลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท รับส่วนลดครั้งแรกนะครับเหลือเพียง แปดแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท และรอบล่าสุดในครั้งนี้นะครับปรับลงไปอีกเหลือเพียง แปดแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท และรุ่นท็อปนะครับรุ่น Ultra ห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งก่อนหน้านี้นี่ราคาปาเข้าไปเกือบจะล้านสองลดรอบแรกลงไปนะครับผมก็ว่าถูกแล้วเหลือเพียง หนึ่งล้านสามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท นี่มีการลดครั้งที่สองเข้าไปอีกถูกยิ่งกว่าเก่าอีกเหลือเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองโอ้โหจะเห็นได้ว่าราคารุ่น Ultra ตัวท็อปนี้นะครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนั้นถูกกว่ารุ่นล่างสุดรุ่น Tech สี่ร้อย กิโลเมตรตอนเปิดตัวอีกถูกกว่ากันตั้ง สามหมื่น บาท คนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้จะไม่เศร้าได้ยังไงล่ะครับแต่ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับใครที่ออกไปก่อนก็ถือว่าเรานั้นได้เป็นส่วนหนึ่งในการรักโลกซื้อก่อนใช้ก่อนประหยัดก่อนผมว่าประหยัดค่าน้ำมันไปได้นี่น่าจะคุ้มกันแล้วนะครับไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าการปรับลดราคาในครั้งที่สองครั้งนี้ลดลงไปอีก เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทตามภาษีสรรพสามิตใหม่นะครับและถ้ารวมกับที่รัฐบาลสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนหน้านี้แล้ว หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทรวมสองรอบนี้ก็จะลดราคาลงไปได้ถึง สองแสนสี่หมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ได้ทดลองเข้าไปดูในแอปของ Great Wall Motor นะครับ จะลองเข้าไปดูว่าเขาเปิดรับจองกันหรือยัง โดยตอนนี้นะครับ ทางหน้าแอปนั้นก็ยังคงเป็นราคาที่ได้ส่วนลดรอบแรกอยู่ ยังไม่ใช่ราคาใหม่นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้มีการเปิดรับจองอะไรใดๆทั้งสิ้นสำหรับใครที่อยากจะได้ราคาส่วนลดในรอบที่สองในครั้งนี้ ก็ต้องคอยติดตามข่าวสารกันดีๆนะครับ ถ้าเขามีการเปิดรับจองกันเมื่อไหร่ ผมว่าคนแห่เข้าไปจองกันเพียบเลยนะครับดีไม่ดีนี่อาจจะมีการปิดรับจองเหมือนรอบสองที่มีคนแห่เข้าไปจองกันมากถึง สามพันห้าร้อย คันก็เป็นไปได้ ซึ่งในรอบนี้นี่ผมว่ายังไงแล้วปีนี้ไม่น่าจะส่งมอบทันนะครับ เพราะว่ารอบแรกที่ลดกันไปแล้ว สามพันห้าร้อย คัน ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้รับรถกันเลยนะครับ และยิ่งการลดราคาในรอบสองนี้หายไปถึง สองแสนสี่หมื่น บาท ผมว่าใครที่จองได้ไปแล้วนี่ภายในปี สองพันยี่สิบสอง นั้นไม่รู้จะได้รับรถกันหรือเปล่า หรืออาจจะต้องรอยาวหลังจาก สามพันห้าร้อย คันแรกปล่อยกันหมดแล้ว ถึงจะได้จับจองเป็นเจ้าของกับราคาใหม่ในรอบที่สองนี้ก็ต้องมาคอยลุ้นกันต่อไปนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับราคาของเจ้า ORA Good Cat รถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีการลดราคารอบที่ สอง กันไป ซึ่งรวมแล้วลดมากสูงถึง สองแสนสี่หมื่น บาทคันนี้กันบ้าง เพื่อนๆคิดว่ามันน่าจับจองเป็นเจ้าของหรือไม่ก็สามารถคอมเมนต์บอกไปใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ